ค่ะพัชมนนะคะพัชมนธาดานุกูลวัฒนาค่ะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษาค่ะ เหตุผลที่องค์กรเข้าร่วมในโครงการของ ดับเบิลยู ซี เอ็น บี นะคะ ก็คือว่าเราต้องการเพิ่มเพิ่มพูนความรู้ให้กับพนักงานในองค์กรของเรานะคะ แล้วก็เราดูหลักสูตรในการที่เข้าร่วมองค์กรแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับที่จะเพิ่มพูนความรู้ แล้วก็เพิ่มพูนศักยภาพในตัว พนักงานแล้วก็ องค์กรของเราค่ะ เปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพนักงานนะคะ ก็คือเขาได้ให้ความใส่ใจในเรื่องขององค์ความรู้ในการดูแลตัวเอง แล้วก็สิ่งแวดล้อมภายในบริษัทนะคะ แล้วก็ได้เพิ่มพูนในเรื่องของความรู้ในการที่จะดูแลคนภายในครอบครัวเขาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ ตามที่คือเราจะทำงานตาม checklist ที่ทางที่ทางโครงการมอบให้นะคะ ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ที่ละเอียดดีค่ะ คือคือคนเราอะนะคะ เวลาทำงานเนี่ย มันจะต้องมีการตรวจสอบตัวเอง ตรวจสอบองค์กร ก็ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นแนวทางในการที่เราเอารายละเอียดที่เขาเอ่อที่ทางโครงการเนี่ยได้คิดมาให้เนี่ยเอามาตรวจสอบตัวพนักงานเอง แล้วก็ตรวจสอบองค์กรเองค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ได้รับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาสิ่งแวดล้อม แล้วก็พัฒนาศักยภาพ พัฒนาพัฒนาทัศนคติ พัฒนาความคิด แล้วก็พัฒนาคนที่อยู่ภายในครอบครัวของเขานะคะเชิญชวนเลยนะคะ โครงการนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก เป็นการตรวจสอบในระดับตัวบุคคล แล้วก็ตรวจสอบองค์กร ถ้าเกิดคุณผ่าน checklist ของเขาได้เนี่ย ก็ถือว่าองค์กรของคุณน่ะ เป็นองค์กรที่มีมีพื้นฐานของของ wellness นะคะ คือ องค์กรที่มีสุขภาพสุขสุขภาวะ ในทางที่ทำให้องค์กรของคุณมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ